มา เดอะมา มันต้องมีสักคนมันต้องกูก็ได้ เอ้ยโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้นะครับผมเราอยู่กับชายคนนี้นะครับไมเคิลจอหุยนั่นเองนะคุณหน้าคุณตาสำหรับแฟนช่องผมที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีนะครับน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็น่าจะรู้กันด้วยแหละว่าเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้แชมป์นะครับในซีรีส์ My Career ของผมที่ทำมาหลายๆภาคนะครับซีรีส์ของจอหุยนะย้อนไปนะครับผมใน 2K21 นะฮะตอนนั้นผมลงวันที่6นะครับผมกันยานะปี 2563 นะครับภาค 21 หลายปีมาแล้วนะครับจนตอนนี้มันออกภาค 23 แล้วก็ยังไม่ได้แชมป์นะครับซีรีส์ยาวนานเหลือเกินสำหรับจอหุย ก็มีคนแนะนำมาเหมือนกันว่าลองทำจอหุยคว้าแชมป์ดูสักครั้งนะครับตอนนี้ผ่านมา2ปี3ปีดีนะครับ3ปีก็ถือว่าตอนนี้จอหุยมาเริ่มอาชีพบาสของเขาใน NBA เป็นปีที่3ก็แล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะเปิดกันด้วยซีซั่นที่3นะครับแล้วก็ตีต่างว่าเป็นซีซั่นที่3ของจอหุย นะครับนี่เกิดวันที่2นะครับผมมิถุนายนปี 2021ปี 2001นะครับ21อะไรวะตอนนี้ผ่านไป3ปีนะครับหน้าตาก็ยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน นะครับเนื้อเรื่องย่อๆของจอหุยเหมือนเป็นการตามเงาของพ่อตัวเองนะครับไม่ใช่ตามเงาหรอกเป็นการอยากจะออกจากเงาของพ่อตัวเองตอนนั้นเนี่ยพ่อของเขานะครับในระดับมหาลัยนะครับไม่ใช่มหาลัยระดับมัธยมช่วง high school นะครับเป็นตัวหลักของทีมนะครับเป็น ace ของทีมนะแต่ว่าอนาคตจบลงเพราะว่าอาการบาดเจ็บซึ่งพอพ่อเขาบาดเจ็บไปมีจอหุยทำให้แบบไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับก็มาลงที่ลูก นะเคี่ยวเข็นจอหุยอย่างหนักหน่วงนะครับจนจอหุยเนี่ยได้เล่นในระดับ high school นะครับหรือว่ามัธยมนั่นเองกับทีม Newark East Eagles นะครับอยู่ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์นะนวกนะครับก่อนที่จะได้ draft นะครับติดทีมเขาเรียกว่าอะไรวะได้เข้าสู่ทีมได้เข้าสู่ NBA จนได้นะครับก็สามารถก้าวข้ามผ่านคุณพ่อของเขานะครับผมไปจนได้นะสำหรับไมเคิลจอหุยคนนี้นะครับมาสำหรับการอัพ skill อัพ status นะครับของตัวจองหุยก็จะเหมือนเดิมนะเหมือนตอนที่ผมไลฟ์นะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการเอา status ทั้งหมดนะครับ status ที่ ค่าสถิติดีๆต่างๆนะครับพวก score พวก rebound assist มีอะไร block steal อะไรพวกนี้นะครับก็รวมกันทุกอย่างแล้วก็หารด้วย5นะครับเอามาลบกับสถิติที่เสียสถิติไม่ดีนะครับก็อย่างเช่นพวกที่เสียฟาวล์ turnover อะไรพวกนี้แล้วก็จะได้เป็นค่าพลังที่เอาไว้มาอัพ stat ของเรานะครับซึ่งณตอนนี้นะครับค่าพลังของจองหุยอยู่ที่91นะครับผมก็ผ่านมาหลายปีเลยนะจองหุย <laughs> นะครับผมจะไม่เริ่มที่ค่าพลังน้อยๆแล้วนะฮะก็เขาผ่านมาหลายปีแล้วแล้วก็มีซีรีส์2ซีรีส์แล้วเนี่ยนะครับนี่ซีรีส์ที่3นะเราต้องพาน้องจองหุยคว้าแชมป์ให้ได้นะครับในซีซั่นนี้ตอนนี้นะครับเราเล่นไปแล้ว3เกมแล้วผมแอบไปเล่นมา นะครับแล้วก็ไม่ได้จับมาหลายวันแล้วเนี่ยสำหรับซีรีส์จอหุยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เล่นแต่ซีรีส์ของเดอหุยนะครับในวันนี้นะครับเราต้องเจอกับเซลติกนะครับดูอันดับก่อนนี่แหละครับชิคาโกบูลส์นะครับอันดับที่2ของลีกนะครับเอาชนะ3เกมรวดเช่นเดียวกับ 76er นะครับส่วนบอสตันเซลติกชนะ2แพ้1นะครับก็เพิ่งเริ่มซีซั่นนะก็ยังดูไม่ค่อยออกนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นเดนเวอร์นักเก็ตนะครับชนะ2เกมนะเพลิแคนชนะ2เกมนะครับแล้วก็ฟินิกซ์ซันนะครับผม2เกมนะฮะและนี่คือค่าพลังของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งของเซลติกมีมาคัสสมาร์ทนะครับ82นะเจเลนบราวน์90เททัม95นะครับอัลฮอฟอร์ด80แล้วก็โรเบิร์ตวิลเลียมส์นะครับ83ฝั่งเรามีลอนโซบอลนะครับ82นะจอหุย90นะครับแซคลาวิน87เดโรซาน87วูชวิต84นะครับมาไปเลยดีกว่านะครับผม Let's go วันนี้เล่นที่ United Center นะครับ สนามของชิคาโกบูลส์นะครับ ที่ชิคาโก ลอนโซบอลนะครับผมในเกมนะฮะ ไม่เจ็บนะครับ <laughs> ตัวจริงเจ็บเป็นปี ไม่หายสักทีนะครับ อนาคตของเขานะไม่รู้จะยังไงตอนเนี้ย คือเจ็บต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็ยังไม่หายนะ หมูเชวิตครับ เซนเตอร์ของเรา เดมาเดโรซานครับผม power forward นะครับ ต้องขยับตำแหน่งเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มีการมาของเดอหุยไม่ใช่เดอหุย จอหุยนะครับ จอหุยเล่นตำแหน่ง2นะก็เลยต้องขยับขยายกันบ้างนะครับ small forward ครับแซคลาฟีนนะฮะ เปิดตัวคนสุดท้ายซะด้วยนะครับผม ว่าที่เอสคนใหม่เนี่ย ไมเคิลจอหุยเลยครับ หมายเลข47นะครับก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า เป็นการรวมเลขเสื้อนะครับของ จอร์แดนกับโคบี้ไบรอันนะครับสไตล์การเล่นก็เหมือน2คนบวกกันแหละครับ
For ending your Monday, Alley.
มาครับวันนี้
Thanks, Dave. Impressive the way the Chicago
หน้าที่ผู้บรรยายนะครับผม
gelled on the court.
เป็นของเอกหุยนะครับ
So strong. Zach
ให้บรรยายในวันนี้นะครับให้บรรยายในเกมวันนี้นะครับ
guys that will step up for each.
And the
มาครับผม
Cavaliers. Then on Sunday,
ส่วนเรื่องของมุมกล้องนะครับ
Kristaps Porzingis,
ผมจะลองเล่นเป็นแบบ
Washington
broadcast
and the starting group
นะครับ ให้ได้ลมแบบถ่ายทอดสดกันเลยทีเดียวนะครับ
of the explosive wing pair,
ไม่รู้ว่ากูจะถนัดแบบตุ้ย
Williams together
ไม่รู้ถนัดหรือเปล่า
and it's Smart
นะครับ
the point guard position.
ได้อยู่แหละนะฮะอยากลองอะไรใหม่ๆบ้างดีดมาสมาร์ท
Look.
โอ้โห3แต้มของสมาร์ท อยู่ที่ตาตุ่มนะครับเททัม
Just count on being the dominant force down low.
ขอ play อย่างไรครับให้มาที่เจเลนบลาว เจเลนบลาวมุด ได้ฟาวจากเดโรซานนะครับ
So he'll take two free throws.
มาเก่งแต่กับกู มา เจเลนบราวน์ ไม่น่าพลาดเลยครับ free throw ของเขาเนี่ย ลงไปทั้งสองลูกนำอยู่ 4-0 ลาวีน ลาวีน ดีดมาเพื่อน late อีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห early เหรอ ไม่ถนัดมุมกล้องกันแหละนะครับ วูสมา ข้างนี้อ่ะวูส โอ้โห เข้าไม่ได้ลอนโซ่ สกรีนได้เพื่อน โอ้ยิงกันดื้อๆรีโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ชิน นะครับ แล้วที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่มุมกล้องนี้ด้วยเนี่ยครับ แล้วลืมบอกด้วยว่าเล่น quarter ละกี่นาที ที่ไม่ได้บอกไม่ใช่อะไรหรอก กูก็จำไม่ได้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อกี้ลืมดู step เฮ้ย ซึบโอ้โห อะไรวะ ตาตุ่มดีดมา โอ้โหจะเล่นบาลโล่งๆครับ เรียบร้อยครับผม อะไรครับเนี่ย เพื่อน เราชนะกันมา3เกมติดนะ ลุยปะล่ะ ลุยปะล่ะ โยกหมุนมา วัด และเสียฟาวอะไรด้วยนะ แต้มอะไรก็ยังไม่ได้ นะครับ แต้มดียังไม่ได้เลยได้แต้มเสียมาก่อนแล้ว เททัมเททัมเททัมจะบูลลี่ step back ยิงไม่ได้ กูติดไข่วะเนี่ย ใจเย็น ลุย มาสักที นะครับ เราต้องเป็น scorer นะฮะ หายฮอตได้นะเพื่อน เจเลนบราวน์3แต้มกูขอสักเม็ดเถอะ เลด
No matter what he's tried, it hasn't. Fortunately, the team is
<laughs> โอเค โอ้โห สมาร์ท มันดูยากจริงๆว่ะ มาแค่สมาร์ท แม่มันตาม มันก็ต้องตามอะเนาะ มุมกล้องมันฉิบฉับฉิบฉับยังไงก็ไม่รู้ เวลามันลากจากซ้ายมาขวาจากขวามาซ้ายอะไรเงี้ยนะครับ ไปพักเลยจอหุย มาที <laughs> quarter ที่2นะครับ ตาม20แต้มเลยครับผม เวรกรรม คือผมเล่น quarter ละ7นาที เฮ้ย มาดิ ซึม catch and shoot เจอบลาวครับ ดูบลาวไว้ก่อน เฮ้ย ติดว่ะเพื่อน ได้อยู่วันนี้ได้อยู่สกรีสกรีทุย พูดผิดพูดถูก โยก โยกเจอเจเลนบลาวนะครับ เจเลนบลาวฮือบูลี่ ได้ฟาวเลยครับ โคลาท่ากับเดอะหุยเลยเว้ย free throw นะครับ กูเลือกอะไรมาวะเนี่ย โอเคใช้ได้อยู่ โอเค มองเบอร์7ให้ดี มองเบอร์7ให้ดีเราต้องเชื่อใจเพื่อน rebound เพื่อนโอ้โห
Gets the bucket.
อ้าว
Brown has been vocal when it comes to social justice.
ไม่ชิน
He said, quote,
กระแดะมาเล่น
"Step up and use the platform.
<laughs> มุมกล้องถ่ายทอดสดซะด้วย
Alive and show people that you care.
โอ้โหหลุดเข้าไปแล้วครับผม
Try to leverage it.
มันตามกันไม่ทันเลยล่ะ
Allie, thanks.
แต่ตุ่มเนี่ย
And just executing at a high level. I mean,
เอาไม่อยู่เลยครับแซคลาวีน
defense allows and putting in the work. The reason why they stayed aggressive and they have not let up this entire night. And at this point,
สกรีนมาครับ
Drummond, the screen on Brown.
โอ้โหซึมมา
Three-point range.
เรียกสกรีนนะครับหนีมายิง3โอ้ยเดี๋ยวเจเลนบราวน์โอเค เข้ามุมตอนไหนวะเนี่ย ตาตุ่มลุยมาอีกแล้วตาตุ่ม ดีดฮอลฟอร์ดให้เจเลนบราวน์ rebound เลยเพื่อน อยู่ข้างหลังด้วยชิบหายอีกที rebound อีกทีสวยดรามอน
This league would have been
ไปครับผมโอ้ยขอโทษทีเพื่อน ไม่ถึง เจทำลุยอีกแล้วเจอตีฟาวสิ
The three has been falling for them.
มุมกล้องมันใกล้ไปหรือเปล่าวะผม
To think
ต้องเอามุมกล้องที่มัน
Another thing they're doing well early on is
เฮ้ยจึ เบี้ยวครับ
playing selfless basketball and getting everybody
จะยิงสามจะยิงสามไล่โอ้โหโอ้โห
He's got 9.
โอ้โห
Brogdon. Brown's passing continues to evolve.
แล้วผมเลี้ยง มันมองไม่เห็นพื้นที่ ไม่ชินไม่ชิน อ้าวกูยิงเลย โอเค double มาเพื่อนยิงแสกหน้ากันเลย ซึ ทีละสองก็ได้โคบี้ไว้ครับให้แซกลาวิน
Relied on the
แซกลาวินดีดมา โยก เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้กู
A lot about shots.
มาครับ fadeaway แบบโคบี้ไบรอันเลย แซกลาวิน โจมตีไวเหมือนกันนะเฮ้ย มาดิเพื่อนโอ้โหช้าว่ะ นี่ไงแซกลาวินซึ โอเค ว่าเขา ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ยิงไม่ลง
Well, Grant, one thing LaVine has done since entering the league.
เจเลนบราวน์ถอย backcourt ถอยไปไหนวะเนี่ย มาเพื่อน
He's checked for Chicago.
วูด วูดวิ่ง
Comes in for White.
วูดวิ่ง
Williams is checked in for Boston.
ไม่ใช่แค่เดอหุยนะครับ ที่เพื่อนมันโยนเกมเพื่อนมันเทกูโอ้โห
Bounce goes in all night.
มา
Vucevic is
โอเคกูใช้แผนนี้ก็ได้วะ ซึม ไว้ ไว้ ไว้ลุยไว้โดนรี ไป
Chicago takes it the other way.
วูสมา วูส สวยขึ้นดิ เออ ใจเย็น ใจเย็นดีดมาสวยมากอ้าวกูลั่น เพื่อนมา เฮ้ยเจ้า ผมก็เด้งแหละ ลอยมาอย่างหล่อกดไม่ลง โอเค เททัมครับ เททัม ป้องกันให้ดีเพื่อน ป้องกันให้ดี เททัมเจอกับเดโรซัน steal steal โอ้โหอะไรวะ <laughs> มัน steal ไม่ได้เพื่อนโทษที มากูเล่นสูตรนี้กูเล่นสูตรนี้ ปล่อยเร็วไปวะ slightly early โอเค เจอเททัมโอ้โหแต่มันลุยเข้ามาดื้อๆเลยเหรอ ขอแผนยิงสามมันให้เข้าในเฉย ดีดมาเจ้ นี่ไงเรา mid-range นะครับเราทำแต้มเยอะกว่าเดริกไว้นะครับ เดริกไว้ทำ13 14เราทำ17ห่างกัน3แต้ม มือมันไวเว้ยเฮ้ยตะตุ่มเนี่ย ดูจังหวะ spin move นี่ fadeaway fade away ใส่ แซกลาวีนด้วยเนี่ย อาจหารเหลือเกินเฮ้ยมาดิเพื่อน มาดิเพื่อน ซึม มาครับไล่มา เหลือ10แต้มนะครับ ไล่มาเหลือ10แต้มแล้วครับ ตาตุ่ม ตาตุ่มเจอกับแซกลาวีน spin move ใส่อีกแล้ว spin ซ้าย spin ขวาแล้ว ฟาวเฉย
Focal point of this offense. He's such a confident shooter.
โดนบล็อกอีกโอ้โห แซกลาวีนมาเหมือนกันครับผมขอบคุณเพื่อน ต้องดูดีๆเลยไอ้มุมกล้องแบบเนี้ย นะครับ วิ่งติดเฉยอ้าวสวิชมา floater ไม่ได้เลยครับมาคัสสมาร์ท มาเพื่อน เดมา เดมา เดมาเดโรซาน
Gearing up for the
<laughs> อะไรวะวันเนี้ย อาริวไม่มาเว้ย โอ้โห
They couldn't execute.
ตาตุ่มเจอแซกลาวีนเอามาอยู่อีกแล้วแล้วทิ้งมาฮอฟวอร์ด ฮุกไม่ได้โอเค วิ่งกันช้าซะด้วย วูสมา มันต้องมีสักคนอ่ะที่ alley-oop ได้อ่ะ
Using the height and
นิโคล่าวูเชวิชเนี่ยครับ
Vooch is able to get up and
reverse กด2มือ ตั้งพักอีกเนี่ย โอเค เหลือ2นาที ตอนนี้เราโอ้โหไล่มา
Now here's Brogdon.
มาเอาฟาวเฉย
Lonzo Ball.
ลอนโซบอลไม่พอใจครับ โอเค ไล่มาเหลือ8แต้มเท่านั้นตอนนี้ ดีดมากาลินารี
Now Gallinari.
กาลินารี
Williams a screen on.
กาลินารีมาทางซ้ายเลยครับแล้วให้เล่น pick and roll วิลเลียมส์ฟาวว่าละ
So he draws so
ลงเปล่าเนี่ยลงเปล่า
championship
ลงเปล่า ลงเปล่า rebound
made of
ไปแล้วเพื่อน
visual achievement, you think? Well, it's a team sport. We all want
โทษที
game recognized game.
โทษทีเพื่อนแล้วโอ้โห
Chris Paul, George Gervin, et cetera, et cetera. They have
กรีนครับ
championship.
บล็อกดอน กรีนารีสกรีนติดสกรีนเพื่อนสวิช ไม่ได้กูสวิชไม่ได้ วีโอ้โหยังลงอยู่เว้ยเก่งเหลือเกิน 12 point กรีนารี กรีนารี 12 point ฮือบุลี่หยอด มา 7แต้ม
Boston has gone only 1 of
7แต้ม
deep here in the third.
ผมตัวบางไปหรือเปล่าตอนนี้นะครับ มัน เวลาโดนสกรีนมันติดเลย ดีไหมบล็อกดอน บล็อกดอน บล็อกดอนหมุนบล็อกดอน
58 seconds left.
บล็อกดอนถอยใหม่ครับแล้วเข้ามาใหม่สวิชโอเคบล็อกดอน ให้กาลินารี กาลินารี กาลินารียิง rebound ไป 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 ไปฟาว ไม่ลงนะฮะ
On draft night 2017,
โอเค
trading away their star, Jimmy.
โอเค
And what a haul they got from Minnesota.
โอเคไล่มา5แต้มนะครับ
Franchise player.
บราว steal โอ้โหมัน steal ไม่ได้เหรอวะ
Glass to finish the layup.
เลี้ยงผ่านมา
Gotten 4 this quarter.
หน้าซื่อ มา อีก7นาทีครับ ตัดสินกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ มาคัสสมาร์ท เจอกับเดออีกแล้วเจ้าหุยเนี่ยครับ ตาตุ่มจะลุย ยิงขาเดียวไม่เอา rebound ไม่ได้ โอเคฮอฟฟอร์ด แล้วกูเจอตาตุ่มไหวไหมนั่นอ่ะ
Horford against DeRozan.
ฮอฟฟอร์ด4วิดีดโอเคบราวต้องยิงแล้ว รี วัด มัน rebound ไม่ได้ชิบหายแล้ว ดีนะไม่ลงโอเค มาเพื่อน
For Chicago, they're shooting 41%.
มาเพื่อนลุยลุยสายลุยสายลุยหมุนหมุนแล้วยิง วุชข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้นวุช อะไร อะไรวะเนี่ย
The Celtics have got none of their shots to go in this final.
กูโยนให้กดง่ายๆมันไม่ลงมาหลายทีแล้วนะ เล่นกับใครวะเนี่ย มาเดมา มันต้องมีสักคนมันต้องกูก็ได้ กดเรียกขวัญและกำลังใจของเพื่อนร่วมทีมนะครับ กดเต็มไม้เต็มมือเลยจอหุยเนี่ยครับกูต้องลุยเยอะๆว่ะเนี่ย มาผมยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่โอเค เห็นสีน้ำเงินไหม ลูกศร
Got a chance to hear what the Celtics head coach was saying to the team, and he
เนี่ยครับ เจอเจเลนบราวน์
be patient at the offensive.
เททัม
He
เททัม
use every
steal ไม่ได้โอเค กูจกไม่ได้เหรอวะวันนี้
take care of the ball,
ดูเททัมมุดไปใต้ห่วงใต้แป้นต้องคืนเลยครับฮอฟฟอร์ดให้สมาร์ทโยกไปซ้ายนะครับ จังหวะสาบต้องยิงเองแล้วสมาร์ท เอาไว้อยู่รี โอเค โอเค ใครอะ สับเองก็ได้วะสับเองก็ได้วะเฮ้อ มา ทำเองก็ได้ครับ3แต้มว่ะ แล้วติดไฟกันหมดแล้วทีมเราเนี่ย มันต้องได้ครับ มันต้องได้ครับ steal มัน spin ไปทางซ้ายเว้ย ดูจังหวะ fade โอ้โห เพื่อน ไม่ได้จ่ายไม่ได้ วูเชวิต ฮุก ไม่ลงครับ มึงยิงลงไปเนี่ย ผมเคยเล่นมันยิงไม่ค่อยลงเลยครับนั่นไง โอ้ย ปวดหัว
Mid-range game.
โอ้ยโอเค น้ำตาลมาน้ำตาลยิงอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน โอเค ข้างหน้าไม่มีใครไปเองข้างหน้านี่ไปเองไปเอง นี่ ขึ้นฟาวโอ้โหวูชีวิตไม่เอากูเลยครับ นะฮะ ผมไม่ได้ assist จากวูชีวิตเลยเว้ยวันนี้ ได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ จำไม่ได้ เททัมติด screen switch รีสวย ผมเล่นกับใครดีวะตอนนี้ เล่นกับวูชีวิตก็ไม่ได้ครับ วูชีวิตก็ไม่ได้ครับ เอาแซก มันต้องอย่างนี้ครับผม แซกลาวีนครับ กระโดดใส่เจเลนบราวน์ครับ เทท่าโอ้โหยิงสามไปตรงนี้เลยเหรออู้ลงซะด้วย มึงใครเนี่ย ก็ลองแชมป์นะ <laughs> แต่นัดชิงไม่เอาเหมือนกันนะ ลองแชมป์เมื่อปีไหนมาลืม โอ้ยปล่อยเราไปนิดนึงโอเคยังลงอยู่ครับไม่เขียว ตามไม่ทันเพื่อนกูตามไม่ทัน ดีดโอเคทันละบล็อกดอน บล็อกดอนให้ฮอฟวอร์ด โอ้โห เททัมใหญ่กว่าแซกลาวีนอะ แซกลาวีนเอาไม่ค่อยอยู่ to the middle เสร็จแล้วมึงเสร็จแล้วมึง เอาลั่นครับผมโอเคได้อยู่ดีดคืนมากด one hand slam อีกเวลาไม่ถึง2 นาที เททัมจะลุยเลยครับต้องป้องกันให้ได้โอ้โห สกรีนหน่อยเพื่อน ไปดิ3 แต้ม เททัมแม่งเก่งจัด มา กี่แต้มแล้วก็ไม่รู้วันนี้นะครับ เททัมมาอีกแล้วมาอีกแล้วกูจะปล่อยตัวประกบก็ไม่ได้ ไม่ลงโอเค จะปล่อยตัวประกบตุ้ยก็ไม่กล้า จะ step back ไปยิง3ไม่ได้โอเคขอสกรีนเลยครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะเนี่ย early กะจะยิงตีเสมอซะหน่อย มันสกรีนแล้วมันวิ่งตามเราได้ครับเจเลนบราวน์อะ ช่วงท้ายมันเอาจริง ไม่ได้ละเสียแล้วนี้เอ้ยสำลักโอเค โอเคไปแซกลาวีน กูมาไม่ทันแล้วเพื่อน โอ้โหเบี้ยว โอ้โห nice ดีแล้วกูเจอเททัมเจอเททัม เอ้ยป้องกันดีป้องกันดีโอเค โอเค วิ่งอย่างเดียวตอนนี้ วิ่งอย่างเดียว step back แล้ว โอ้โหปล่อยเร็วไปหน่อย รีไวล์ได้ไหมเมื่อกี้ play เมื่อกี้ กอกลับได้ปะ ขอยิงอีกรอบได้ไหม ฮึ โอ้โห16 วิ2 แต้ม มันต้องเล่นครับผม ผมกด steal เฉยๆนะเมื่อกี้ มันตีฟาวเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจเลนบราวน์ เจเลนบราวน์ กูอยู่ไหนตอนเนี้ย กูอยู่ไหนอะ
Even the score with a huge three. This is where you want
ฮึ
to play. Don't just walk it up and
อะไรครับ3 แต้มเนี่ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โหเวน ไม่ได้เลยครับ3 ที3 แต้มของเดอหุย จอหุย นะครับกับการจะตีเสมอนะฮะ ยากเย็นเหลือเกิน หรือผมต้องไปอัพแบตอะไรก่อนวะ <laughs> ให้มันนิ่งกว่านี้ เอาละครับผมสำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวจัดอุ้ยเดี๋ยวตัดจบตรงนี้ก่อน นะครับผม part แรกก็ร้อนๆแล้ว <laughs> นะครับร้อนๆแล้วตอนนี้ส่วนค่าพลังที่เราจะต้องอัพกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในต้น part หน้านะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับคนดูทุกคนนะครับผมเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าจะอยากให้ เอา point ตรงนั้นอะไปอัพค่าพลังตรงไหนของจอหุยตอนนี้ นะครับตอนนี้เนี่ย Inside นะครับ A บวกนะ Mid Range A บวก3แต้ม A นะเนี่ยนะครับ Inside Defense B นะ แล้วก็ Defense วงนอกเนี่ย A บวกนะครับ Playmaking นี่ A นะ Rebound B ลบนะครับร่างกาย A บวกเลยนะเนี่ย นะครับ ก็ยังติดสกรีนอยู่นะ อยากให้เดอหุยอัพพลังตรงไหนเพิ่มเติมนะครับผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามดูกันอย่างเหนียวแน่นนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ